ขอชมโค้งบ้านโป่งนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่สองหกหนึ่งกำลังจะเข้าโค้งบ้านโป่งและสถานีบ้านโป่งนะครับ นี้ล่าช้าอยู่ รอเกือบสิบนาทีนะครับเนื่องจากเมื่อกี้รอลิงรถด่วนพิเศษสามสิบพิเศษทั้งสามแปดที่สถานีต้นทางหนองประดุกนะครับ นี่นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่ง นี้ อ่า ครับจากที่ดังเลยเข้าสถานีบ้านโป่ง อะไรนะ สถานีบ้านโป่งครับ
ที่นี่ สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่ง จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคอนคต โพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ก็ก็ซื้อไปแล้ว สายบ้านโป่งใหม่นะครับ